ช่อง Bew PaKorn ไม่เคยแจกลายเซ็นและไม่เคยทักไปขอตัวละครใคร ใครที่เจอคนแอบอ้างพี่ขอฝากด่ามันด้วยและเตือนคนในเซิร์ฟด้วยนะครับ อยากได้ตัวละคร map Toilet Tower Defense ก็ต้องเว็บ Bew PaKorn ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่คุณสามารถเลือกซื้อได้ทันที หรือว่าจะเป็น ID ไก่ ไม่ว่าจะเป็นไก่เพชรหรือไก่คอยก็มีให้เลือก นอกจากนั้นก็ยังมีเพชร Simulator ที่จะมีตัว damage ในแต่ละอัปเดตมาขาย แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีเพชรด้วยสำหรับใครที่ต้องการเพชรบอกเลยว่าโคตรคุ้ม อย่าลืมมาเลือกซื้อได้ที่เว็บ Bew PaKorn ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่เลยนะฮะ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าใครคือโดรนอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนระหว่าง Camera Repair Drone กับ Speaker Repair Drone นั่นเองนะครับทุกคนก็มี 2 ตัวนี้นะครับที่ทำหน้าที่ในการทำให้ตัวละคร damage หรือว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยตื่นจากการหลับไหลเวลาโดน stun นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาเปรียบเทียบความสามารถกันแบบชัดๆนะครับว่าแต่ละตัว 2 ตัวนี้นะครับมันดีแตกต่างกันยังไงนะครับแล้วก็ตัวไหนจะเป็นตัวที่ดีกว่านะครับแต่ว่าผมว่าในใจทุกคนก็น่าจะมีคำตอบนั้นอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่า Camera Repair Drone เนี่ยราคาตอนที่ซื้อเริ่มแรกเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ราคา 199 Robux นะครับผมในส่วนของ Speaker Repair Drone เนี่ยราคาอยู่ที่ 299 Robux นะครับก็คือแพงกว่า 100 Robux นั่นเองนะครับก็ผมคิดว่าแน่นอนตัวที่แพงกว่าก็น่าจะโหดกว่านะครับแต่ว่าเราก็จะไปดูกันนะครับในด่านว่าความสามารถที่แท้จริงเนี่ยที่แท้ true เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเราก็จัดทีมนี้ไปเลยนะครับก็มีตัว damage นะผมคิดว่าน่าจะวัดกันตรงที่เราเห็นตัว damage เนี่ยหลับบ่อยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือว่าสามารถที่จะฮิวได้ทันท่วงทีไหมอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคละเราก็ไปเจอกันในด่านเลยละกันนะครับไปกันเลย ร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ID Pass ที่ราคาโคตรถูก ระบบ gift game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆ บริการจำหน่าย ID เกม map ต่างๆ และรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆ ในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ โอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับแน่นอนเลยเราก็ต้องจัดด่าน Nightmare เลยนะครับทุกคนเพราะว่าจะได้เห็นความสามารถของโดรนแบบชัดๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็แน่นอนเริ่มแรกเดี๋ยวผมขอเก็บเงินก่อนละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวขอเก็บเงินเสร็จทำอะไรเสร็จช่วงต้นเกมเนี่ยเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงที่เราพร้อมที่จะเปรียบเทียบนั่นเองนะครับทุกคนโอเคละไปกันเลยโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็มาที่ wave 22 นะครับซึ่งตังผมก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็จะวางโดรนนะครับมาให้ดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ก็คือเลเซอร์ผมรับงาน <laughs> หนักจัดครับทุกคนเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะฮะขอให้ทุกอย่างมันลงตัวแป๊บหนึ่งนะฮะเริ่มต้นเลยนะครับผมคิดว่าเราจะมาวัดโดยการที่เอาตัว damage ที่เยอะที่สุดในเกมนะครับมาวางนั่นก็คืออัปเกรด Titan Cinema Man นั่นเองนะครับเราก็จะอัพมันขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็มาดูกันว่าตอนที่มอนมาเยอะๆเนี่ยนะครับผมอัปเกรด Titan Cinema Man เนี่ยโดน stun นะครับถ้าเกิดว่าตัวแรกนะครับผมจะใช้เป็น Camera Drone นะครับผมถ้าเกิดผมใช้เป็น Camera Drone เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมจะวางไว้ข้างๆ Cinema เลยก็แล้วกันนะครับทุกคนเพื่อให้วงมันเนี่ยไม่ไปโดนตัวอื่นนะครับก็คือไอ้เจ้า Repair Drone เนี่ยนะครับไอ้เจ้า Camera เนี่ยนะก็มันจะเก็บเป็นเปอร์เซ็นต์ครับทุกคนและพอมันเก็บเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะเก็บได้ตันน่าจะ 100% นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าอย่างไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันโดนหลับนะครับแล้วก็มันเกิดการฮิวเกิดขึ้นนะครับผมเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะลดนะครับซึ่งถ้าเปอร์เซ็นต์มันหมดนะครับทุกคนนั่นก็แสดงว่ามันจะไม่สามารถฮิวให้ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการเดี๋ยวโอ้โหอัพตัวหลักก่อนละกันอัพ damage หลักก่อนนะครับผมไม่งั้นเราก็อาจจะตุยนะฮะถ้าเราไม่มี damage หลักนะครับทุกคนตอนนี้นี่ฮะตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่าวงมันเล็กนะครับถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าอัปเกรดไททันเนี่ยไม่ได้โดน stun นะครับตัวนี้ก็จะไม่ได้ใช้งานนะครับทุกคนเปอร์เซ็นต์มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ปัญหาก็คือช่วงท้ายๆเนี่ยที่มันมีมอนออกมาเยอะๆเนี่ยนะครับนั่นแหละมันก็เริ่มที่จะว้าวุ่นนะครับเพราะว่ามันจะได้รีบ่อยไงทุกอันผมจะกดเป็น auto skip เลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็อัพ Camera Repair Drone เนี่ยขึ้นไปเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะ cooldown มันอยู่ที่ 0.5 นะครับผมก็คือมันจะสามารถ heal ได้ทุก 0.5 วินาทีนะครับถ้าเกิดว่าโดน stun นะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นั่นแหละครับทุกคนถ้าเปอร์เซ็นต์หมดนะครับก็นั่นแสดงว่ามันจะใช้งานไม่ได้นะครับต้องปล่อยเวลาให้มันแบบว่ารีนิดนึงนะครับโอเคเราก็อัพขึ้นไปเลยละกันแล้วก็มีตังแล้วก็มาอัพโดรนครับผมแต่ว่าข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับของโดรนตัวนี้นะครับนี่ครับตอนนี้ถึงแม้ว่า cooldown จะอยู่ที่ 0.1% นะครับนั่นก็คือสามารถที่จะฮิวได้ไวมากนะครับทุกคนแต่ตัวนี้เนี่ยมันฮิวกันแบบทั้งวงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใครที่อยู่ในวงของมันนะครับมันก็จะฮิวให้หมดเลยนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวอาจจะต้องรอดูโหตอนนี้ 100% ว่ะเฮ้ยก็ถือว่ามันถูก buff มาก็ถือว่ามันเก็บเปอร์เซ็นต์ไวอยู่นะทุกคนก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ครับโอ้ก็ถูกใช้ไปแล้วโอ้ยก็รีไวอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราต้องมารอดูนะครับช่วงที่มันตึงๆมือจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับตอนนี้เปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่ลดนะนี่ครับถึงแม้ว่าจะมีการฮิวบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่ลดนะครับก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับทุกคนนี่ครับเฮ้ยเอาว่ะแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งเนี่ยผมว่าด้วยความที่ไอ้เจ้าอัปเกรด Titan Cinema Man เนี่ยมันสามารถรักษาตัวเองได้ไงไม่ใช่ดิคือมันสามารถปกป้องตัวเองได้นะครับบางจังหวะนะมันก็เลยไม่หลับนะครับผมนี่ครับโอ้เปอร์เซ็นต์ของโดรนก็อยู่ได้เยอะอยู่นะเนี่ยทุกคนนี่ครับ90 94นะครับ93เฮ้ยก็ไม่ได้แย่นะนี่ครับ หลับไปเมื่อกี้นะครับก็ถูกฮิวขึ้นมาใหม่นะฮะคือฮิวไวมากนะครับเฮ้ยเริ่มไม่แย่แล้วอ่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่ายิ่งเรามีตัวละครเยอะเนี่ยนะครับยิ่งเรามีตัวละครเยอะแล้วก็ตัวละครมากองกองกันอยู่ภายในวงของโดรนเนี่ยนั่นแหละครับคืออาจจะว้าวุ่นขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโอเคตังมาแล้วนะครับนี่ครับตัว damage super damage ของเรานะครับมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยคือเอาจริงๆนะทุกคนเวลาที่เราเล่น Nightmare เนี่ยนะครับขอแค่ไอตัวเนี้ยพระเอกของเราเนี่ยนะครับผมไม่หลับนะยังไงก็จะเอาอยู่อย่างแน่นอนนะครับนี่ครับอ่ะเปอร์เซ็นต์ก็จะมีลดลงมาบ้างนะทุกคนแต่ว่าก็ยังคงพอนะครับเรียกว่าเพียงพอนะในการใช้งานนะครับตอนนี้อ่ะเราก็วางอัปเกรดมาอีกตัวหนึ่งแล้วกันจริงๆเราไม่จำเป็นต้องวางตรงนี้ก็ได้นะทุกคนแต่ผมวางเพื่อแบบล่อตีนไงวางเพื่อให้มันโดนตีนะครับโดน stun นะมันจะได้ชัดหน่อยนะครับนี่ครับโอ้โหยังถือว่ายังรีมา 100% เหมือนเดิมนะทุกคนเฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเกือบหมดเปอร์เซ็นต์เกือบหมดครับตอนแบบว่าชุดบอสออกมาใหม่ครับนี่ครับเปอร์เซ็นต์เกือบจะหมดนี่ครับใกล้แล้วเรียบร้อยปะโอ้ยยังว่ะยังรีขึ้นได้อยู่นะฮะสังเกตที่เปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้ถ้าเปอร์เซ็นต์ยังอยู่นั่นก็แสดงว่ายังฮิวได้นะครับอุ้ยไม่หมดว่ะเฮ้ยทุกคนเหมือนมันจะยังไหวว่ะเหมือนตัวละครอาจจะน้อยอยู่นะครับตอนนี้โอ้โหโดรนตัวนี้วางได้แค่1ตัวนะครับและนี่ผมว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งข้อเสียนะครับที่เป็นข้อจำกัดในการใช้งานนะทุกคนแต่ว่าณตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เจอปัญหาเลยนะครับ Camera Repair Drone เนี่ยก็ยังคงฮิวได้อยู่นะครับแล้วก็นี่ครับเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่เคยขาดนะครับทุกคนฮิวได้เรื่อยๆเลยนะครับเฮ้ยเอาว่ะตอนนี้เนี่ยราคาก็ค่อนข้างที่จะถูกกว่าด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันใช้งานได้มันเล่นได้สบายเนี่ยผมว่ามาใช้ตัวราคาถูกก็น่าจะดีเช่นเดียวกันนะครับทุกคนแต่ว่าอย่างที่บอกครับข้อเสียของมันก็คือถ้าเกิดว่าเป็นตัวเงินไม่ว่าจะเป็นตัวเงินหรือตัวเล็กตัวน้อยที่เราไม่ได้ต้องการให้มันฮิวให้เนี่ยมันก็โดนฮิวนะครับโอ้นี่ไงนี่ไงโอ้โหฮิวไม่พักโอ้โหเรียบร้อยครับนี่ครับหมดครับนี่ครับหมดก็จะมีการหลับไปบ้างนะครับนี่ปะมันก็จะหลับนานไปนิดนึงนะครับนี่ครับตัวนี้ฮะเนี่ยฮะตอนนี้หลับโคตรนานโอ้โหหลับไปแล้วครับทุกคนตอนนี้ นี่ฮะพอมาเจอ wave ที่มันโหดๆจริงๆนะครับมันก็จะมีจังหวะที่แบบหลับไปยาวอยู่นะทุกคนก็คือจะเป็นปัญหาเช่นเดียวกันนะครับนี่เลยเห็นปะอันนี้เริ่มเจอปัญหาแล้วนะครับที่ wave 40นะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับการใช้งานตัวละครตัวนี้นะครับปัญหาก็คือช่วงท้ายๆนะครับที่มีบอสหรือว่าตัวที่ทำให้หลับได้มาเยอะๆเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้แล้วก็วางเป็นฮอกันบ้างนะครับทุกคนนี่ครับซึ่งไอ้เจ้าตัวฮอเนี่ยนะครับมันก็จะมีวงแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนที่มันรีเนี่ยมันจะรีเป็นแค่วงเล็กๆนะครับทุกคนแล้วก็รีตามเวลานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย cooldown อยู่2วินาทีนะครับผมว่าไม่ทันการนะครับผมเรารีบอัพเลยละกันนะครับอัพขึ้นสุดเลยละกันนะครับนี่ครับแต่ว่าค่าอัพนะทุกคนณตอนนี้นะครับค่าอัพเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับทุกคนแพงกว่าตัวเดิมนะแต่ว่า การใช้งานของมันเนี่ยมันก็จะฮิวได้ตามแบบว่าตามคนที่อยู่ในวงอ่ะทุกคนแต่เท่าที่ผมดูนะครับเหมือนมันจะฮิวได้ทีละตัวหรือเปล่าวะแต่ว่ามันจะฮิวได้ทุกๆ 0.5 วินาทีนะครับทุกคนนี่ครับมันก็จะวิ่งฮิวแบบนี้นะครับซึ่งมันสมมติว่าเรามีตัว damage นะครับอยู่ภายในวงเนี่ยมันจะวิ่งไปฮิวได้หมดเลยนะครับทุกคนแล้วก็ข้อดีของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือมันวางได้2ตัวนั่นเองครับนี่ครับทุกคนซึ่งพอเราวางได้2ตัวนะครับมันก็สามารถช่วยกันฮิวได้นั่นเองนะครับทุกคนก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับสำหรับการวางตัวนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมวางอีกตัวหนึ่งแล้วกันตรงนี้ครับต่อให้เฮ้ยทำไมมันหลับนานจังวะทุกคนเนี่ยที่ถือว่าหลับนานนะมันจะมีจังหวะที่ตัว damage ของเราหลับนานอยู่นะครับทุกคนถึงแม้ว่าเราจะใช้2ตัวนะ มันต้องใช้เวลาในการเดินทางอะทุกคนเนี่ยครับมันต้องใช้เวลาในการเดินทางไปฮิวนิดนึงนะนี่ครับมันก็จะเกิดปัญหาตรงนี้นิดนึงนะแต่ว่าก็เท่าที่เห็นนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้หลับอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับก็ยังดูเหมือนจะไหวชิวอยู่หรือเปล่านะก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะไหวชิวหรือเปล่านะจะผ่านได้ถึง wave 50 เลยไหมนะครับตัวนี้ คือตอนเนี้ยตัว damage เราเนี่ยมันไม่มีปัญหาเว้ยคือถ้าเราทำให้ไอ้เจ้า Cinema Man เนี่ยไม่หลับได้นะครับนั่นก็คือสวรรค์แหละอันนี้ก็คือชิลแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็คือมันก็ยังโดนหลับรัวๆอยู่นะครับทุกคนโอ้โหก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะฮะผมจะ skip ยาวๆเลยนะครับจนถึง wave 50 นะฮะมาดูกันว่าไอ้เจ้าโดรนเนี่ยโอ้ผมว่าเราต้องใช้โดรน2ตัวทุกคนนี่ครับ เราใช้โดรน2ตัวไปเลยบอกเลยว่ารีแบบตึงๆฮะตอนนี้พอมีโดรน2ตัวนะโอ้โหแต่ว่า damage จะพอไหมวะเนี่ยผมว่าผมอาจจะต้องขายเงินแล้วว่ะอีกไม่นานนะฮะอีกไม่นานผมจะต้องขายเงินแล้วแหละเพราะว่าโดรนใช้งานไม่ทันโอเคตอนนี้คือมันหลับบ่อยมากครับทุกคนเราต้องอัพโดรนก่อนละกันผมขออัพโดรนก่อนนะครับเพื่อให้มันหลับน้อยๆนะครับผมนี่ครับผมนี่ครับตอนนี้ผมใช้โดรน2ตัวนะครับช่วยกันเลยนะทุกคนก็คือสรุปนะครับเท่าที่ผมดูภาพรวมเนี่ยนะครับตอนเนี้ยสมมติว่าเรามีโดรนแค่ตัวเดียวนะครับผมมองว่ายังไงซะ Camera Repair Drone เนี่ยใช้งานไม่ทันแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไอ้เจ้าลำโพงเนี่ยผมว่าใช้งานน่าจะพอได้อยู่นะครับก็คือช่วยฮิวได้ทันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้อ้างอิงจากอะไรเอาผ่านเฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อบ้านแตกครับทุกคนไม่ได้ผ่านนะบ้านแตกโอ้อะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกครับทุกคนไปกันโอเคครับทุกคนเราก็มาสรุปกันสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งที่เราเห็นนัวๆช่วงเมื่อกี้นะครับผมรู้สึกว่าเวลาเราใช้งานจริงนะช่วงท้ายๆนะครับผมก็คือไอ้เจ้า Camera Repair Drone เนี่ยผมว่าใช้งานไม่ทันว่ะทุกคนก็คือมันโดน stun บ่อยเกินไปนะครับและมันก็ต้องรอเปอร์เซ็นต์ในการรีนะครับทุกคนมันก็เลยใช้งานไม่ทันนะแต่พอตัดภาพมาเป็นไอ้เจ้า Speaker Repair Drone นะครับผมก็ทำงานได้ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันทำงานตามเวลานะทุกคนก็คือไม่ต้องไปรอเปอร์เซ็นต์ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งในคลิปนี้นะผมคิดว่า Speaker Repair Drone เป็นผู้ชนะนะครับทุกคนซึ่งทุกคนคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมก็ไม่ได้หมายความว่า Camera ไม่ดีหรือว่าใช้งานไม่ได้นะครับทุกคนแต่ว่ามันใช้งานได้ครับคือมันใช้งานได้ครับทุกคนใช้งานได้ดีด้วยแต่เพียงแค่ว่า Speaker Repair Drone เนี่ยมันใช้งานได้ดีกว่าก็แค่นั้นเองนะครับในวันนี้เนี่ย Speaker Repair Drone ก็เลยชนะไปนะก็นั่นแหละครับคอมเมนต์เข้ามาถ้าเกิดว่าคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนไปละบ๊ายบายเจอกันเย้